โดยการบดกุนเชียง แล้วก็ผสมไปในอาหารทุกๆมื้อที่อุงเอิงกิน รอบนี้เหมือนจะได้ผลครับ เพราะเขาดูกินอย่างอร็ดอร่อยมาก บอกแล้วว่าแตกต่าง ผมก็เลยผสมกุนเชียงเข้าไปในทุกๆอย่างที่อุงเอิงชอบ
เอาของทอดด้วยนะ
พยายามเพื่อจะให้อุงเอิงได้กลับมากินของอร่อยอีกครั้งหนึ่ง เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดมาไม่ได้กินกุนเชียงทอดคงเสียดายแย่ และวันนี้อุงเอิงต้องไปทำงานที่สิงคโปร์ ผมก็เลยอยากจะให้อุงเอิงพกของอร่อยติดตัวเอาไว้
เกสขอเนียนๆนะอย่าให้เอิงรู้เดี๋ยวเขาจะติดใจเอง
ได้
แย่แล้วครับน้ำหนักกระเป๋าเอิงขึ้น 0.1 เป็นเพราะเจ้ากุนเชียงแน่นอน
ตอนวัดน้ำหนักที่บ้านไม่ได้เท่านี้ เฮ้ยแกตาช่างที่นี่ไม่ตรงเลยเนาะ
หนักหมู
เดี๋ยวหมูอะไร
หนักหมู หมูอะไรเดี๋ยวเกสแผลจะแตกแล้ว
อะไร ไม่เอาหมูไปนี่ไงหมูเอ
หมูเอิงหมูเอิง
อ
เฮ้ยค่อยยังชั่วที่อุงเอิงไม่สงสัย ตอนนี้น้องกุนเชียงได้ถูกส่งไปสิงคโปร์แล้วครับ หวังว่าอุงเอิงจะได้กินกุนเชียงแสนอร่อยนะ แล้วเกตก็ได้สานต่อแผนของผม
มาแล้วเฮ้ยกุนเชียงสิงคโปร์มีกุนเชียงด้วยเหรอใช่รสไหนรสต้มยำหมูชิ้นใหญ่นี่
แต่แล้วแผนของผมก็มาพังเพราะรสต้มยำหมูชิ้นใหญ่
เกสนะเกส